สามเรื่องที่คุณไม่รู้ของโรคพาร์กินสัน เพื่อนๆครับ มีคนในบ้าน คนรู้จักหรือว่าคนที่ละแวกหมู่บ้านเดียวกันเป็นโรคพาร์กินสันไหมครับโรคพาร์กินสันเป็นโรคที่พบไม่บ่อยนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีคนเป็นโรคนี้นะครับโดยประมาณ ห้าแสนถึงหกแสน คนทั้งประเทศ ทุกๆหมู่บ้านนะครับก็อาจจะมีคนเป็นโรคพาร์กินสันเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงสิบ คนนะครับต่อหนึ่งหมู่บ้านนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นโรคนะครับโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่ปัจจุบันยังรักษาไม่หายขาดและเป็นโรคเรื้อรังครับโรคเรื้อรังแปลว่าต้องมีการรักษาไปเรื่อยๆจนตลอดไปนะครับเนาะและโรคนี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปนะครับห้าปีถึงสิบปีผ่านไปเนี่ยก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นไม่สามารถเดินได้นะครับอาจจะนอนติดเตียงนะครับหรือว่าอาจจะต้องให้อาหารป้อนข้าวป้อนน้ำทางสายยางนะครับซึ่งโรคพาร์กินสันนะครับมักจะเกิดในผู้สูงอายุครับและมักจะเกิดในผู้สูงอายุที่อายุหกสิบปีขึ้นไปก็เป็นโรคที่สาเหตุเนี่ยนะครับเกิดจากการที่มีสารเคมีบางอย่างในสมองมันผิดปกตินะครับชื่อว่าสารโดปามีนเนี่ยมันลดลงพอสารตัวนี้ลดลงปุ๊บซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้ง่ายของร่างกายเนี่ยพอมันลดระดับลงไปปุ๊บมันก็จะทำให้มีอาการเดินช้านะครับอาจจะมีอาการมือสั่นนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการเดินลำบากเกิดขึ้นได้นะครับเนาะแต่ว่าอาการเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเกิดในคนอายุน้อยกว่าหกสิบได้ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับเริ่มเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆเช่นอายุน้อยกว่าสี่สิบหรือเริ่มเป็นตั้งแต่อายุสามสิบเนี่ยมีโอกาสนะครับที่ลูกนะครับอาจจะติดต่อทางสายเลือดของเราเป็นไปได้นะครับเนาะดังนั้นเนี่ยโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่ทุกคนน่าต้องรู้จักโรคพาร์กินสันนะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆเริ่มรักษาเร็วเนี่ยก็จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตที่ไม่ดีเนี่ยก็กลับมาสู่สภาพที่ใกล้เคียงปกติได้ครับสามเรื่องที่คุณยังไม่รู้ของโรคพาร์กินสันเรื่องที่หนึ่งครับอาการของโรคพาร์กินสันที่มักจะเจอบ่อยคืออาการมือสั่นครับคนไข้กว่า เจ็ดสิบในร้อยคนหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มักจะเริ่มจากอาการมือสั่นเนาะมือสั่นเนี่ยก็มักจะเกิดจากที่ข้างใดข้างหนึ่งของร่างกายก่อนเช่นอาจจะเกิดที่ข้างขวาก่อนหรือข้างซ้ายก่อนในช่วงระยะแรกของโรคอาจจะประมาณสักหกเดือนถึงหนึ่งปีแรกจากนั้นถ้าเราไม่ได้สังเกตหรือว่าอาจจะพามาหารักษาช้าเนี่ยมันก็จะเริ่มกระจายใหม่ข้างหนึ่งครับกลายเป็นที่สองข้างมือสั่นสองข้างแล้วก็อาการมือสั่นเนี่ยมักจะสั่นตอนอยู่เฉยครับถ้าเกิดว่ามีการปฏิสัมพันธ์กันเดินไปเดินมาก็มักจะไม่ค่อยสั่นแต่มักจะสั่นตอนอยู่นิ่งๆครับเช่นอยู่บนโต๊ะเฉยๆหรือว่านั่งดูโทรทัศน์เนี่ยก็อาจจะมีมือสั่นขึ้นมาก็จะมีอาการมือสั่นของมือข้างใดข้างหนึ่งนะครับจากนั้นก็จะกลายมาเป็นสองข้างเมื่อเวลาผ่านไปครับเรื่องที่คุณไม่รู้ข้อที่สองครับอาการของคนไข้พาร์กินสันก็มักจะมีอาการเดินช้าครับเดินช้าหรือเดินลำบากหรือเดินไม่ถนัดอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีแรงไปครึ่งซี่แต่ว่าไม่ใช่เชิงอ่อนแรงครับเป็นการที่แบบแรงมีอยู่แต่มันก้าวไม่ออกแล้วก็เดินช้าบางคนก็จะมีอาการคล้ายๆเดินหลังค่อมครับเดินหลังค่อมเดินหลังค่อมแล้วก็อาจจะมีอาการก้าวลำบากเดินช้าเดินช้ากว่าปกติที่ควรจะเดินหรือว่าในช่วงก้าวแรกๆของการเดินครับก็จะเดินเหมือนซอยเท้าที ถี่ๆสักพักหนึ่งพอผ่านไป สองสาม ก้าวก็จะค่อยๆเดินคล่องขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอาการอย่างที่สองที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวและไม่รู้ตัวว่านี่คืออาการของโรคพาร์กินสันครับครับเรื่องที่คุณไม่รู้เรื่องที่สามครับคนไข้พาร์กินสันมักจะหน้าไม่ค่อยยิ้มครับหรือว่าไม่ค่อยมีสีหน้าไม่ใช่ว่าคนไข้พาร์กินสันเขาจะไม่อยากยิ้มนะครับแต่ว่าเนื่องจากใบหน้าของเขากล้ามเนื้อใบหน้าของเขามันก็ขยับช้าเหมือนการเดินครับเขาก็เลยยิ้มช้านะครับก็เหมือนกับว่าเขาจะเหมือนดูเย่อหยิ่งดูแบบทำไมพูดแล้วไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยตอบสนองนะครับแต่ว่ามันก็เป็นอาการของตัวโรคที่เมื่อมีเรื่องราวที่รู้สึกสนุกสนานเฮฮานะครับคนอื่นเขาหัวเราะกันแต่ว่าคนไข้พาร์กินสันก็จะทำหน้าเรียบเฉยก็เป็นอาการของหน้าไม่ยิ้มนะครับแล้วว่าหรือว่าไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยแสดงสีหน้าครับครับสรุปสามสิ่งที่คุณยังไม่รู้ของโรคพาร์กินสันนะครับอาการสามอาการที่เป็นอาการเตือนนะครับเนาะมือสั่นเดินช้าหน้าไม่ยิ้มสามอย่างนี้มักจะเจอบ่อยกว่าคนไข้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เป็นโรคพาร์กินสันก็เป็นอาการเตือนของโรคพาร์กินสันที่เล่าให้ฟังทั้งหมดที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับความรู้ที่ที่เป็นประโยชน์ด้านการแพทย์นี้ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับรอการแบ่งปันจากพวกเราอยู่โปรดกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจกดแชร์ทั้งคลิปและขอเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับว่าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรเคล็ดลับใดๆเกี่ยวกับโรคสมองคุณหมอจะจัดให้ครับขอขอบคุณนะครับร้านชีวิตธรรมดาจังหวัดเชียงรายที่เป็นเอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้กับผมอาจารย์แพทย์ฐานุชหมอสมองครับ